พระพุทธบาทน้ำทิพย์หรือพระพุทธบาทเจ็ดรอย ใจกลางเทือกเขาภูพาน ในอุทยานแห่งชาติภูพาน เป็นรอยพระพุทธบาทที่มีความงดงาม สมบูรณ์ที่สุดรอยหนึ่งที่ปรากฏอยู่ในประเทศไทยของเรา รอยพระพุทธบาทนี้ต้องด้วยพุทธลักษณะ โดยเฉพาะรอยพระพุทธบาทสุดปลายคือรอยที่ 7 เป็นรอยพระพุทธบาทเบื้องซ้าย มีนิ้วพระบาทยาวเสมอกัน มีซี่ดุมธรรมจักรปรากฏอยู่ตรงใจกลาง แล้วมีฝ่าพระบาทที่ราบเรียบเสมอกัน โดยพระพุทธบาทรอยนี้มีขนาดความยาวประมาณ 3 เมตรเศษ เมื่อได้เห็นทำให้เราเกิดความชื่นใจ ทำให้เราระลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ดีทีเดียว รอยพระพุทธบาทแห่งนี้ปรากฏขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2526 ในคราวนั้นมีพระธุดงค์มาจากสปป.ลาว มาปักกลดอยู่บริเวณนี้เป็นเวลา 7 วัน ขณะนั้นชาวบ้านได้เห็นท่านแล้วเกิดศรัทธา จึงขวนขวายมาอุปัฏฐากดูแล พากันขุดดิน เพื่อจะทำเป็นบ่อให้ท่านได้สรงน้ำได้ใช้น้ำ เมื่อนำดินบริเวณนี้ออกไป กลับได้พบกับรอยเท้าที่เหมือนรอยเท้าของมนุษย์ 7 รอย จึงได้ไปแจ้งกับพระธุดงค์ เมื่อพระธุดงค์รูปนั้นได้มาพิจารณา ท่านจึงยืนยันว่านี่คือรอยพระพุทธบาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ปัจจุบัน ทำให้ชาวบ้านยิ่งมีปีติศรัทธา ต่างพากันมาบูชามาสักการะ เมื่อพระธุดงค์รูปนั้นอยู่ครบ 7 วัน จึงได้บอกแก่ชาวบ้านว่า รอยพระพุทธบาทนี้ขอให้ดูแลให้ดี สืบไปในเบื้องหน้า จะมีพระที่ท่านมีความเกี่ยวเนื่องผูกพัน มาดูแลรักษาเป็นการสืบไป จึงทำให้พระพุทธบาทเจ็ดรอยถูกเปิดขึ้นมานับตั้งแต่นั้น และจุดนี้ก็กลายเป็นสถานที่ที่พระสายป่าสายกรรมฐาน มักจะจาริกธุดงค์มาเพื่อมากราบนมัสการโดยเฉพาะ สมัยนั้นยังไม่มีถนนตัดเข้ามา ก็ต้องเดินมาตามถนนเล็กๆ เข้ามาตามป่า จึงจะได้พบกับรอยพระพุทธบาทธรรมชาติที่งดงามทั้งเจ็ดรอยนี้ บางรูปจาริกมาเพราะเห็นภาพรอยพระพุทธบาทปรากฏในนิมิต จนถึงเมื่อปีพุทธศักราช 2547 ท่านอาจารย์บุญมี เขมธรรมโม ได้จาริกธุดงค์มาเพื่อบูชาสักการะรอยพระพุทธบาท เมื่อได้เห็นรอยพระพุทธบาท ก็เหมือนกับที่ท่านเคยนิมิตเห็นมาก่อน เกิดความเคารพผูกพันรอยพระพุทธบาทนี้ จึงได้ปักกลดปฏิบัติบูชา เมื่อชาวบ้านได้เห็นก็เกิดศรัทธา ถูกอัธยาศัยกับท่าน จึงได้นิมนต์ท่านอยู่ที่นี่ ชาวบ้านจึงพากันถวายที่ดินให้กับท่าน ตรงข้ามฝั่งถนน และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของวัดพระพุทธบาทน้ำทิพย์ โดยพระพุทธบาทนี้ที่ชื่อว่าพระพุทธบาทน้ำทิพย์ เพราะมีธารน้ำธรรมชาติไหลจากพระพุทธบาทรอยแรกมาจนถึงรอยที่ 7 ซึ่งชาวบ้านก็มักจะมานำน้ำจากรอยพระบาทนำไปใช้ในการมงคลต่างๆ หลายคนป่วยไข้ไม่สบาย ก็มักนำไปดื่ม นำไปอาบ จึงเป็นอันว่าน้ำนี้ในความเชื่อของชาวบ้าน ถือเป็นน้ำสำคัญ เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ และพระพุทธบาทน้ำทิพย์แห่งนี้ก็ไม่เคยขาด ไม่เคยแล้งเลย ซึ่งน้ำที่ไหลผ่านรอยพระพุทธบาท ไม่ว่าจะแล้งขนาดไหน รอบข้างใกล้เคียง ไม่มีน้ำ แต่พระพุทธบาทเจ็ดรอยนี้ก็ยังคงมีน้ำหล่อเลี้ยงตลอดชั่วนาตาปี จึงถือเป็นรอยพระพุทธบาทสำคัญที่มีความพิเศษ เป็นรอยที่น่าชื่นใจเมื่อได้เห็น เป็นรอยที่เมื่อเรามาเยือน มาได้บูชา มาได้สักการะ เราจะรู้สึกว่าเราได้ใกล้ชิดกับองค์สมเด็จพระศาสดามากยิ่งขึ้นกว่าที่เคย